ขาว
น้องชื่ออะไรนะ
น้องชื่ออะไร
น้องรอน
ตอน Anpan ตัวเล็กๆเนี่ยเห็นเปล่า
น้องโบก่อนน้อง
น้องโปโก
อุ้ย
เสียว
น้องอาจิ้วใส่พี่ปังแล้ว
โปโกะเหรอ
โบโก โบโก
โอ้เรียกชัดจริงๆเลยเรียกคุณนี่หมด
โบโก
ชื่อ อัญญาไม่ได้เหรออัญญาอัญญา
โอ้เหรอ
เรียกอัญญาเลยอ่ะโอ้ดูดิเอา ออกกำลังกาย เบาๆเบาๆ
พี่จังจับเบาๆนะครับ
เดี๋ยวน้องร้องไห้
น้องเจ็บนะแบบจับเบาๆนะ
อัญญาอัญญาเรียกอัญญาเร็ว อัญญาน้องอัญญา น้องอัญญา
อุ้ยพี่ปังน้องร้องแล้ว พี่ปังน้องร้องแล้ว
โอ้ร้องแล้ว น้องอัญญา
พี่ปังเบาๆนะ
ถึงหอม
น้องน้องน้อง น้องร้อง
โอ้โหก็เหมือน Anpan เด็กๆอู้หัวหมอมหัวเล็กๆหัวเล็กๆเบาๆเบาๆ
เบาๆนะครับโอ
หัวเขายังเล็กอยู่นะ
้
หัวเขายังเล็กอยู่ โอ้
น้องโบโกน้อง
เสียวจังเลย
พี่ปังเบาๆนะน้องลืมตาน้องตื่นแล้วน้องตื่นแล้ว
Anpan
น้องโบโก
โอ้โห
น้องตื่นแล้วพี่ปัง
น้องร้องไห้
น้องร้องไห้เพราะอะไร
อะไร
พี่ปังแกล้งหรือเปล่า
พี่ปังแกล้งเปล่า โอ้ย
พี่ปัง
โอ้ย เสียว
น้องเจ็บน้องเจ็บน้องเจ็บครับน้องเจ็บ
อุ้ย เดี๋ยวหายใจไม่ออกเดี๋ยวหายทำไม่ได้
น้อง
พอแล้ว